ก่อนจะไปรับชมละครกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อวานเล่นสนุกมากเลยอะ นี่มาทำไมอะ
ไม่มีใครชวนเลยนะ แกอยู่ทีมเราไม่ได้หรอก
ไปไปออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันแล้ว
เราขอเล่นด้วยไม่ได้หรอ
ไม่เอาเธออ่อนหน้าออกไปก่อนไป
ไปเล่นแมปอีเวทกัน
สุดาพิมพ์มาอีกแล้วอ่ะ เอาไงดีเพื่อนเพื่อน
เราขอเล่นด้วยได้ไหม เราอยากเล่นพร้อมกับพวกเธออะ
ไม่อะไม่อยากแบบคนอ่อน
ใช่เธอตกแมปทุกครั้งเลยสินะฮ่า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 
ๆสงสารให้เล่นก็ได้
พวกเราจัดการนางเลยนะคนอ่อนแอ
สองชั่วโมงผ่านไป
โอ้ยเห็นหน้าเธอแล้วหงุดหงิดอ่ะ
แต่พวกเธอก็แกล้งนางเยอะเลยนะ
ทำไมต้องแกล้งผลักเราตกด้วยล่ะ พวกเธอเกลียดเราขนาดนี้เลยเหรอ
เธอเล่นอ่อนเล่นไม่เป็นธรรมให้คนอื่นเข้าช้า
พวกเราจะไปเล่นออบบี้แล้วออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นด้วยใหม่นะ
ไม่ต้องมาเล่นแล้ว ไม่อยากเห็นหน้าอ่ะ
การแต่งตัวนี่มันต้องเข้าสังคมหน่อยนะ
แต่งตัวสายฟรีแบบนี้พวกเรารับไม่ได้หรอก
กลุ่มเรามีแต่แฟชั่นแบบใหม่ทั้งนั้น มีคนขอเข้ากลุ่มลองเชิญดูไหม เชิญก็ได้เอาไว้แกล้งยายสุดาออกไปละ
สายฟรีอีกแล้วสินะเซ็งอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่ค่ะ
ใครถามเธอ
ยังไม่ได้ให้แนะนำตัวเลย
พูดกับเพื่อนใหม่ดีๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนใหม่ตกใจ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย เธอไม่ต้องมาด่าฉันด้วยสายตา
ฉันไม่ได้ด่าเธอด้วยสายตาตาเธอมีปัญหาหรือเปล่า
เอาสิแนะนำตัวได้แล้ว
เราชื่อมินนี่อายุสิบเจ็ด
ไม่ต้องบอกอายุหรอก ใครอยากรู้กัน
เล่นออปปี้กัน จอยตามมาเลยนะคนอ่อนอยู่หลังนะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
มินนี่เธอนี้เล่นกากจริงๆเลยนะ
สำออยพูดแค่นี้ก็บีบน้ำตา
โหยโหยโหยจะร้องหรอเราล้อเล่นหน่อยเดียวเอง
ไม่ทันแล้วร้องไห้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า
หยุดล้อเราได้ไหมเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
พวกเราไม่ได้ล้อแค่คุยด้วยเล่น
อ้าวหนีไปอีกแล้วพวกเธอนี่
ๆ โอ้ยไม่คิดว่านางจะร้องจริงอะ
นั้นไปปลอบนางหน่อยจะได้กลับมาให้เราแกล้งอีกฮ่าฮ่า
กลับมาเล่นสิเราอยากเล่นด้วยนะเมื่อกี้แค่ล้อเล่นเฉย
เรากลับมาแล้วนะพวกเธออย่าล้อเราอีกนะ
ดูดีนิดเดียวก็เชื่อแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ๆ ไปเล่นอีเวทกันจอยตามมาเลยนะ
โอ้ยโอ้ยตามมาอยู่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยชุบเราหน่อยได้ไหม
นอนตุยอยู่นี่แหละ
ช่วยเราหน่อยได้ไหมไม่มีใครช่วยเราเลย
จะช่วยเธอได้ยังไงตัวฉันยังเอาตัวไม่รอดเลย
ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเห็นพวกนั้นแกล้งเธอแล้ว
ช่วยฉันด้วยสิเธอเลยไปไหน
พวกเธอสองคนช่วยพวกฉันหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกพวกเราหลบอยู่เดี๋ยวมันมาเห็นอีก
ช่วยพวกเราสองคนด้วย
ไม่ทันละตุยหมดเลย
สะใจฉันมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยพวกเราหน่อยสิ
ตอนนี้พวกเธอรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ย
พวกเธอแกล้งพวกเราคราวนี้ก็นอนแข็งไปเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไปดีกว่า
เราไปเล่นสองคนก็ได้นะไม่ต้องง้อพวกเขาแล้วล่ะ
ไปกัน
เอาไงล่ะทีนี้จะแกล้งพวกนางแต่กลับโดนซะเอง
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ